จับตาดูต้มเลือดหมูร้านนี้ให้ดีๆนะครับ เครื่องแน่นทะลักกว่านี้จะมีอีกไหม ใช้ผักตำลึงด้วย มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดอีก จะไม่แปลกใจเลย หากใครเปิดมาเห็นคลิปนี้แล้วจะหิวตามไปด้วย ขอบอกว่าคลิปนี้ตะลุยขับมาไกลหน่อย นั่นไงร้านอยู่นู่น ตรงข้ามกับถนนราชบำรุงซอยสิบต้องบอกว่าน้ำต้มเลือดหมูนั้นลอยหอมโชยมาแต่ไกล ต้มเลือดหมูโจ๊กเฮียเสือ เป็นร้านตำนานของเมืองระยองเลยครับ ใครมาถึงนี่แล้วไม่ได้แวะทานเนี่ยโอ้โห ถือว่ามาไม่ถึงระยอง น้ำจิ้มเด็ดมาก บรรยากาศร้านนี้ได้กลิ่นอายความเป็นตำนานจริงๆ มาแล้วครับ ดูกันให้จะจะเต็มตา เครื่องในนี่ขนมากันแบบจุกๆ แถมใช้ผักตำลึงด้วย
จะชิมรสชาติให้ดูนะครับ อย่าบังอาจรีบซดโดยเด็ดขาด ปากคุณจะพองอย่างแน่นอนครับ
อืมหอมละมุนมาก ปรุงรสชาติตามใจชอบ ตัวน้ำจิ้มจะออกหอมๆ เผ็ดๆคล้ายๆพริกป่นน้ำปลา นี่เป็นตับกับม้าหมู กินคู่กับน้ำจิ้มนะอืมตามด้วยข้าวสวย โอ้โห
เห็นหน้าก็รู้แล้วว่าฟิน
ยิ่งเจอลิ้นหมูกึดกึดกึบกึบโอ้หมูสับปั้นมาชิ้นใหญ่ๆ ยังมีพวกหมูชิ้นไตไส้อีก ราดน้ำจิ้มพร้อมข้าวสวยเต็มคำ เลือดมาแบบก้อนโตๆคำใหญ่ๆไปเลย เกลี้ยงไม่เหลือ เจอต้มเลือดหมูร้านนี้บอกเลยครับว่ายอม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วครับ ว่าถ้วยที่ผมกินแค่ หกสิบ บาทครับ ผมขอถ่ายรูปด้วย